อัน หน่วยละ370เออหน่วยละ370 370ซื้อมาฝาก เพีย ถ่ายกล่องไว้ดินี่นี่ อดงามเลยเนาะ โอเคครับผมก็กราบ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ทุกคนครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกๆคน เอา ผลไม้ชนิดหนึ่งไปฝากย่านะครับผม ผลไม้ชนิดนั้นก็คือ แทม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  ทุเรียนนะครับ เขาเจ้าบอกว่าถ้าหากผู้ใดเอาบักทุเรียนไปฝากว่าซั่น อันนี้ก็เจ้า ให้ย่าเนาะ แล้วจะเอาให้เบิ่ง นี่อ่ะ เป็นตาแซ่บคักแบบ สุกแบบ ผู้เฒ่ากินได้อะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็สิ ยังแบบ ดิบๆกึ่งสุกอยู่นะ อันนี้ก็จะไว้ให้ยายเนาะ แต่ยายก็บ่อยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านคนเดียวเนาะยายเพิ่นก็ ไปซอยงานครับผมไปซอยงานอาญาติอยู่อุดรธานีนะครับมันก็ยังบ่มาเนาะผมก็อยู่บ้านคนเดียวนั่นแหละ ผมก็จะพาทุกคนเดินทางเอาบักทุเรียนไปให้ ย่านะครับผมย่าผมก็บ่ได้อยู่ไกลดอกอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าออกจากบ้านไปประมาณ กิโลหนึ่งประมาณนี้อ่ะ เราจะไปกันเลยครับผมไป โอเคครับผมไปครับผม เนี่ย สูงบางไงเลยครับเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมไปนำ เราจะปอก มืด เราจะไปปอกให้ ย่าเพิ่นกินนำนะครับ ก็เลยถือขาตั้งกล้องไปนำ เราก็จะไปปอกให้เพิ่นกินนำเนาะเราก็เลยถือขาตั้งกล้องไปนำเนาะนั่นแหละ เนี่ย ไปจ้า เต็มครับผม
2,000 years later.
อัน หน่วยละ370 เออหน่วยละ370
ฮะ
370ซื้อมาฝาก
ปาด
อืม
2 โลบ่
แม่น
บ่
แม่นแม่น ผมสิแก่หน่อยนี่ เออ
โอ
มัน้มาแบบอันนั้นเลย เดี๋ยวเราไปจับไปดอก โอ้ยบ่ พอดีจะกินกับข้าว
ก็แม่ว่าสิบ่กินข้าวแลงแม่นบ่ทุเรียน
งานซื้อ เดี๋ยวนะ อันนี้ออกแล้วป่ะ เอาพาไม่ให้เลยล่ะ ซื้อมาให้ตู้หยากินโอ้ เพีย
โอ้
เออ โอเค เพียโอ้ย ไปทางเละแล้ววะ จุกคักโลด เนี่ยเดี๋ยวมันเอานี่ อันนี้ก็ไม่เอา โอเค มันจะปักของนะพวกนี้เนี่ย นี่
โอ้เขาแลไว้
แมน มันคือหนังตัว มันคือละเอียดแต่ว่า ตอนกินบ่มันคือบ่ละเอียดปานนี้ โอ้มันงามเลย
เดี๋ยวมันงามมากละ
อันนี้ก็ไม่หมด
เป็นทุเรียนที่ยังเขาบังคับ
เนียน
มันบ่หวาน
ตะเละตะเละอยู่ดิมาซิมมึงเนี่ย
ว่า เพราะว่ายาไม่ซิมเลย
บ่ซิมแล้วบ่ ซิมยังบ่อยู่เนี่ย บ่มีอันนี้บ่มี ก็เป็นเรื่อยๆอ๋อสิจับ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 
ทุเรียนเขาอันบังคับ
โอ้
ทุเรียนแก่บัดเขาแต้มยาแต้มหัวมันเละนั่น ขึ้นชื่อเลยอะ
ขยะไปใส่หนู
นั่นขยะทั้ง
โอเคครับผม เอาไว้กินกับข้าว เป็นเละๆอยู่ผมว่ามันบ่ปานบ่นั่นปานใด
ประกาศกินค่ะแม่
บ่ผมซื้อมาสองหน่วยอยู่ผมสิกินกับอัน ยายอยู่เฮียนเนาะ
ได้มาหรอ
ยังบ่มาอยู่ โอ้ยมือได้แล้ว โอ้มือสิบ่มือมือมันบ่
คือแสบ
ผมไม่คิดว่าเราสิมาอันอยู่
แสบคัก
แอบบ่ เออยังบ่เบิดตรงนั้นลืม ยอด เพีย ถ่ายกล่องไว้ดิเนี่ยนี่อดงามเลยเนาะ ถ่ายกล่องไว้ดิเดี๋ยวนี้ เอา เป็นยังไงวะ
ถ่ายเอาหรือว่า
เป็นยังไงวะ
ถ่ายเอาหรือว่า
ไปเอาแล้วเด้ถ่ายไปเดี๋ยวเด้ตั้งกล้องไปถ่ายเดี๋ยวเด้
เออคือดีแต่ว่า
เนี่ยถ่ายที่หน้าไป
เอาไปผสมเบิ่งนี่
หวานบ่ ชิมมึงโน้ตเป็นไง เละปวดไหมแม่บุญ ไปเละปวดไหม
แซ่บนี่นะ
เลิกผู้เฒ่ากินกันแต่ละ
จังหวะ ไอ้คือหลายไม่อยู่นั่น
ไป
อีแลไม่ยิง
ไว้มันตู้เย็น
แม่ไว้ให้นะ
ผม
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยฮ้อนบ่มื้อนี้ ซ้ำนี่แหละบ๊ายบาย
Sorry ass DJ.